สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ได้ปลาตองปลาฉลาดมาสิมาชำแหละให้เบิ่งเด้อค่ะ ขูดเอาเฉพาะเนื้อค่ะพี่น้อง ผ่าหลังเลยค่ะ ผ่าหลังเลย ผ่าหลังเพิ่นเลยค่ะ กรีดค่ะ กรีดจักหน่อยหนึ่ง อันนี้เฉือนออกไปค่ะ แล้วก็ดึงเลยเด้อจ้าพี่น้อง วิธีเฮ็ดแบบดึงค่ะ ดึงไปเลย กลับด้านค่ะ บัดทีนี้เฮ็ด เฮ็ดแบบเก่าแบบเดิมนี่ล่ะจ้ะ กลับด้านแล้วก็ชำแหละไป ลากไปเลยจ้ะบัดนี้ อ้าว ดึงออกไปเลยจ้า นี่ค่ะ ก็จะได้ลักษณะนี้เด้อค่ะพี่น้อง แล้วเราก็ใส่บ่วง บ่วงซดแกงเรานี่ล่ะจ้ะ ช้อนนี่ล่ะค่ะ ขูดไปเลยจ้า ขูดเอาเฉพาะเนื้อเพิ่นค่ะ บ่มีก้างติดออกมาเด้อจ้า เนื้อเนียนๆเลยจ้า บ่มีก้างเด้อค่ะพี่น้อง คันผู้ใดมองหาวิธีเฮ็ดปลาตองหรือว่าปลาฉลาดหรือว่าอันนี้ก็เบิ่งได้เลยเด้อจ้า ตามภาพเลยจ้า ง่ายๆจ้า ก้างสิบ่มีติดเนื้อออกไปเด้อจ้าพี่น้อง สามารถเอาไปเฮ็ดทอดมันหรือว่าเฮ็ดลูกชิ้นหรือว่าเอาไปลาบเหนียวอิหยังก็ได้เด้อจ้า ต้มยำทำแกงได้เบิดเลยจ้า นี่ค่ะ สิบ่มีก้างติดออกมาเด้อจ้าพี่น้อง หนังเพิ่นกับก้างเพิ่นหั้นก็เอาไปตากแดดหมัก ซอสหมัก ซีอิ๊วขาว พริกไทย ตากไว้ถ้าทอดกรอบๆกินกับตำบักหุ่งก็ได้เด้อพี่น้อง บ่ต้องถิ้มค่ะ ก้างเพิ่นก็สามารถเอาไปปรุงรสแล้วก็ไปตากแดดมาทอดกรอบๆได้ค่ะพี่น้อง ขูดไปเรื่อยๆเด้อจ้า ขูดไปเลยจ้า คันเป็นสาระน่าสนใจ ผู้ที่มองหาแนวทางแบบเป็นความรู้ได้ก็ฝากรับชม รับเบิ่ง รับติดตามนำแหน่เด้อจ้า วิธีง่ายๆค่ะ นำไปประกอบอาหารได้หลากหลายเมนูเลยจ้า คลิปหน้าก็สิมา อั่น เอาเนื้อปลาที่ขูดไว้นี่ไปประกอบอาหารให้เบิ่งเด้อจ้าพี่น้อง ขูดไปเรื่อยๆเลยจ้า ขูดไปเรื่อยๆเลยจ้า ขูดไปจนกว่าสิได้เนื้อเพิ่นค่ะ พอนั่นเราก็สามารถใส่ถุงฟรีซไว้อิหยังได้เด้อจ้าพี่น้อง ขูดไปเลยจ้า ขูดง่ายๆเลยจ้า เอาบ่วงเราขูดเลย ก้างเพิ่นหยังเพิ่นก็บ่ติดออกมาเลยจ้า นี่ค่ะเนื้อได้ได้หลายแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า